สวัสดีฟาร์มกรแก้วเอสสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เป็นการย้ายบ่อหอยรุ่นนะครับ ซึ่งผมแยกไซส์ของเขามานะครับ เอามาไว้ที่บ่อขุนนะครับ ก็คือผมจะเอาวางบนตะแกรงพลาสติกที่สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็เอา ขวดนะครับ เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับ แล้วก็วางหอยครับ เราจะไม่วางหอยลงน้ำโดยตรงนะครับ จะให้การสัมผัสผ่านตะแกรงนะครับ ซึ่งเขาได้รับอุณหภูมิของน้ำเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสม เขาก็ทยอยเปิดปากนะครับ แล้วก็ลงสู่น้ำในบ่อนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เขาจะเริ่มลงแล้วนะครับ หลังจาก ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ ผมเอามาทั้งหมด สิบ กิโลนะครับ ลงมาในบ่อขุนขนาด สองคูณสาม เมตรครับ จะเห็นว่าเขาเริ่มเดินนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ ค่อยๆเดินลงน้ำนะครับ ซึ่งน้ำเนี่ยผมเตรียมไว้แล้วก็ปรับสภาพไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ให้เขาปรับสภาพ ให้กับ ตัวเองนะครับ เข้ากับน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ เปลี่ยนบ่อใหม่ ย้ายบ่อใหม่ เติมน้ำคล้ายๆกันนะครับ อุณหภูมิของน้ำจะเปลี่ยนนะครับ หอยเขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับ นี่เป็นบ่อหอยขุนนะครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฟาร์มกรแก้วเอสสุราษฎร์ธานีนะครับ ขั้นตอนเบื้องต้น การย้ายบ่อหอยสำหรับหอยขุน หรือหอยพ่อแม่พันธุ์ หรือหอยอะไรแล้วแต่นะครับ สามารถ ทำได้ทุกประเภทเลยนะครับ ให้เขาปรับตัวก่อนนะครับ ให้เขาปรับตัวแล้วเขาก็เกิดความชื้นข้างล่างนะครับ เหมือนกับ ผม เอาไข่หอยไปฟักนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ พอความชื้นได้ อายุของไข่หอย ได้ก็เหมือนกับ หอยนะครับ หอยรุ่นหอยขุนพ่อแม่พันธุ์การปล่อยผมทำลักษณะนี้หมดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ